ก็ที่พี่ทำอยู่นี่ไง ลงไปแค่สามนาทีแป๊บเดียวก็ได้กลับมาแล้วกำไรวันละล้านเลยเชียวนะน้อง
โลกเนี้ยมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกนะ เอาเงินไปลงทุนแค่ห้านาที แต่ได้กำไรคืนกลับมาตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์อะ
เธอแค่สาวบ้านนอกจบแค่ป หก พ่อแม่ทำไร่ทำนา เธอจะไปรู้ดีกว่าพี่ได้ไง นี่ไงแผน
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไงอะ
ครับคุณทรงเกียรติ ตอนนี้ผมถึงร้านที่เรานัดกันไว้แล้วนะครับ อ๋อ ครับครับผมรอได้ครับ เออแล้วผมก็เตรียมเช็คยี่สิบล้านมาแล้วนะฮะ เผื่อเราคุยกันแล้วไม่ติดอะไร เราจะได้เซ็นสัญญาทำธุรกิจกันได้เลยครับ ครับ
นี่เดินภาษาอะไรอ่ะไม่ดูรถเลย
ผมขอโทษด้วยครับพี่
อืมไม่เป็นไรน้อง พี่ก็ขอโทษด้วยนะที่ทำให้ตกใจอ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ โอ้ ขับรถป้ายแดงซะด้วย ท่าทางจะเป็นเศรษฐีแถวนี้นะ
อ้าว น้องนั่นเองอ่ะ มากินกาแฟร้านนี้เหมือนกันเหรอ
อ๋อ เปล่าครับพี่ คือผมนัดคนไว้คุยธุรกิจด้วยกันนะฮะ อ่ะเชิญพี่นั่งก่อนก็ได้ครับกว่าเขาจะมาก็อีกชั่วโมงหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ครับพี่
<laughs> เออ แม่น้องเป็นนักธุรกิจแล้วเนี่ย ดูแต่งตัวดูดีจังเลย
โอ้ย พี่ก็เหมือนกันแหละครับ พี่แต่งตัวดูดีกว่าผมอีกนะครับ พี่ก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกันแหละครับ
อ๋อเปล่าหรอกพี่เป็นนักลงทุนน่ะ เออแล้วว่าแต่ธุรกิจของน้องเนี่ยเออผลประกอบการเป็นไงบ้างล่ะ
อ๋อ ผมก็ยังไม่แน่ใจหรอกครับพี่ ผมก็ เพิ่งคิดจะเริ่มทำธุรกิจอะครับ นี่ก็นัดคนมาคุยกัน ถ้าตกลงกันได้ก็ ว่าจะลงเงินกันเลยครับ
อ้าวแล้วน้องลงทุนไปเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบล้านครับพี่ ผมคิดว่าถ้ามัน work แล้วไปต่อได้ ผมก็ว่าจะลงเงินเพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งครับ
โอ้โห ตั้งยี่สิบล้านเชียวเหรอ
ครับ
<laughs> เอาล่ะพี่จะไม่พูดแบบอ้อมค้อมละกันนะ คือถ้าเป็นพี่นะ พี่จะเอาเงินเนี่ยไปลงทุน อย่างอื่นที่มันได้กำไรเร็วๆดีกว่า
มันมีด้วยเหรอครับพี่ของแบบนั้นนะฮะ
มีสิ ก็ที่พี่ทำอยู่นี่ไง พี่ลงทุนเทรดทองคำออนไลน์ มีแต่ได้กับได้ชัวร์เนี่ย ลงไปแค่สามนาทีแป๊บเดียวก็ได้กลับมาแล้ว พี่ได้เงินกำไรวันละล้านเลยเชียวนะน้อง
มัน มันมีจริงๆเหรอครับพี่ ได้เงินวันละล้านเลยนะครับ
มีสิ อย่าว่าแต่ล้านหนึ่งเลย สามสิบล้านพี่ก็เคยได้มาแล้ว น้องดูพี่นี่สิ ดูรถของพี่ที่พี่ขับ สร้อยแหวน นาฬิกา เสื้อผ้า แพงๆทั้งนั้น พี่ก็ขอโทษด้วยนะ ที่ทำให้ตกใจ
ไม่เป็นไรครับ โอ้ขับป้ายแดงซะด้วย ท่าทางจะเป็นเศรษฐีแถวเนี้ยนะ ถ้าหากว่า ลงทุนแล้วได้จริง ทำไมผมไม่เคยได้ยินเลยล่ะครับ
โธ่น้อง คนจะรวยนะ เขาจะอยากไปแบ่งคนอื่นทำไม เขาก็รวยกันแบบเงียบๆไง เรื่องแบบเนี้ย ใครเขาจะไปบอกกันง่ายๆล่ะ นะ นี่เป็นเพราะว่าพี่ถูกชะตาน้องนะ พี่ถึงได้บอกน้องเนี่ย แล้วอีกอย่าง น้องอย่าไปบอกใครนะ ว่าพี่มาบอกน้องเนี่ย อืม อันนี้พี่ก็แค่พูดให้ฟังเฉยๆอะนะ ถึงน้องจะไม่ลงทุนน่ะ พี่ก็รวยของพี่เหมือนเดิมอยู่แล้วล่ะ อืม โอเค เดี๋ยวพี่จะต้องไปเบิกเงินที่ธนาคารนะ พอดีวันนี้ได้ส่วนแบ่งมาหกสิบล้าน พี่ไปแล้วนะ
หกหกสิบล้านเลยเหรอครับ
ใช่อะสิ เพราะหกสิบล้านไง คือของแบบเนี้ยนะ เราลงทุนน้อย เราก็ได้น้อย ลงทุนมากก็ได้มาก บังเอิญจ็อบเนี่ย พี่ลงไปตั้งสองร้อยล้าน พี่ก็ได้กลับมาหกสิบล้านไง
สองร้อยล้านเลยเหรอครับ เออ พี่ครับคือ ถ้าผมอยากจะร่วมลงทุนด้วยครับ ผมต้องทำไงบ้างครับ
อ่ะ อย่างนี้ น้องเอาบัตรพี่ไป นะ แล้วถ้าน้องสนใจก็ติดต่อพี่มา เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
ครับพี่
แล้วอีกอย่างนึงนะจำไว้ อย่าไปบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาด เรารู้กันแค่นี้ เรารวยกันแค่นี้ โอเคไหม
ครับ ได้ครับพี่
งั้นไปแล้วนะ
ครับพี่ ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับคุณทรงเกียรติ คุณไม่ต้องมาแล้วนะครับ ผมขอยกเลิกการทำสัญญาของเราครับ อ๋อ เปล่าครับผมผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณครับ ผมแค่อยากจะไปลงทุนอะไรอย่างอื่นที่มันได้เงินเยอะกว่านี้ครับแค่นี้นะครับ
ฮัลโหลพี่รวย ผมเปิดบัญชีแล้วยังไงต่อครับพี่
อ๋อ น้องแค่โอนเงินเข้าบัญชีลงทุนของน้องตามเลขที่บัญชีหน้าเว็บเลย
ครับครับครับงั้นเดี๋ยวผมขอลองลงก่อนสักแสนหนึ่งนะพี่
เฮ้ยน้อยไปเปล่าน้อง น้องลงแค่นี้อ่ะแล้วเมื่อไหร่น้องจะรวยล่ะ
คือผมอยากลองก่อนนะครับ
อ่าอ่าอ่าไม่เชื่อก็ลองดูนะ น้องลองลงเงินไปอ่ะแล้วน้องก็รอประมาณห้านาทีนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นดอกเบี้ยที่ถอนได้
โอเคครับพี่ แสน โอเค เข้าแล้ว ทีนี้ก็ รอห้านาทีถึงจะขึ้นยอดดอกเบี้ยให้ถอนได้
พี่ทำอะไรอะ เว็บอะไรอะหน้าตาแปลก
เอ่อ เว็บเทรดทองคำออนไลน์อ่ะ คือ เมื่อวานพี่ไปเจอนักลงทุนมา เขาเลยแนะนำให้พี่มาลงทุนในเว็บเนี้ย เขาบอกว่า ได้ดอกเบี้ยตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เห็นไหม
ๆโห
เนี่ยรอแค่ห้านาทีก็ถอนได้แล้ว
เฮ้ยแล้วพี่ก็เชื่อเขาเนี่ยนะ พี่ไม่กลัวโดนหลอกเหรอ เว็บปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้เชื่อถือได้หรือเปล่า พี่รีบไปถอนเงินออกมาเลยนะ
โดนหลอกอะไรแล้วแพง พี่มีคนหัวอ่อนอย่างเธอนะ พี่เรียนจบสูงนะแพง ไม่ได้โดนหลอกง่ายๆหรอก
พี่ โลกเนี้ยมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกนะ พี่เชื่อฉันเถอะมันไม่มีหรอกนะเอาเงินไปลงทุนแค่ห้านาทีแต่ได้กำไรคืนกลับมาตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์อะ ฉันว่าพี่โดนต้มแล้วล่ะ
แพง เธออย่าทำเป็นรู้ดีไปมากกว่าพี่ได้ปะ เธอแค่สาวบ้านนอกจบแค่ป หก พ่อแม่ทำไร่ทำนา เธอจะไปรู้ดีกว่าพี่ได้ไง
แต่ที่ฉันพูดอะเพราะฉันเป็นห่วงพี่นะ
ก็ได้ เดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้เห็นเอง อ่ะ นี่ก็ครบห้านาทีแล้ว เดี๋ยวพี่จะถอนให้ดู เฮ้ย เข้าจริงด้วยอ่ะ นี่ไงแพง
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไงอะ
ฮัลโหลครับพี่รวย โอ้โหได้จริงๆด้วยครับพี่
เห็นไหมล่ะพี่บอกแล้วว่าเนี่ยของจริง คราวหน้าก็ลงเยอะๆสิจะได้กำไรเยอะ
เอ่อครับพี่เอ่อขอบคุณมากนะครับพี่ที่พี่แนะนำผมอะครับ
ๆอ่าพี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะ แล้วยังไงอ่ะอย่าลืมที่พี่บอกนะ ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเรารู้กันแค่นี้รวยกันเงียบๆนะครับ
ครับพี่ได้ครับขอบคุณมากครับ ไง ทีนี้เชื่อพี่ยัง คราวหน้าคราวหลังอ่ะก็อย่าอวดดีมาสอนพี่อีก เข้าใจใช่ปะ นี่ขนาดลงไปแค่แสนเดียวนะ ยังได้กลับมาตั้งสามหมื่นนะ นี่ถ้าลงไปล้าน หรือสิบล้าน โหยรวยรวยเห็นเห็น พี่รวยอยากทานอะไรนี่คือสั่งเต็มที่เลยนะครับมื้อนี้ผมเลี้ยงเองครับพี่
อืมโอ้ยไม่ได้สิ แบบนี้มันก็ดูถูกกันเกินไป คนแบบพี่นะไม่เคยให้ใครต้องมาเลี้ยงหรอก
แหมพี่ ผมก็แค่อยากจะเลี้ยงขอบคุณพี่ก็เท่านั้นเองครับ
<laughs> เอาไว้รวยเกินกว่าร้อยล้านเนี่ยแล้วค่อยซื้อไวน์แพงๆมาเลี้ยงพี่สักขวดเป็นไง
เอางั้นก็ได้ครับพี่ เอ่อ พี่รวยครับคือผมกะว่าจะลงทุนเพิ่มอีกสักล้านหนึ่งเนี่ยครับ พี่รวยคิดว่าไงครับ
อะไรกันน้องลงทุนทั้งทีลงแค่นี้มันจะไปคุ้มอะไร เอางี้ดีกว่านะ ไอ้เทรดตัวเนี้ยมันมีเกณฑ์ของมัน ถ้าน้องลงทุนสิบล้านขึ้นไปเนี่ยมันจะได้ดอกเบี้ยกลับมาเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องสนใจไหม
จริงเหรอครับพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
แหมจริงสิพี่ก็บอกแล้วไงว่าไอ้กำไรอะลงน้อยมันก็ได้น้อยลงมากก็ได้มากถ้าน้องอยากรวยเร็วๆนะน้องก็ทุ่มสุดตัวไปเลย นี่ถ้าพี่เป็นน้องนะพี่ทุ่มสุดตัวไปแล้ว
ที่พี่พูดมันก็น่าคิดนะครับ ถ้าเกิดผมลงทุนไปสิบล้าน
อืม
ผมก็จะได้ดอกเบี้ยคืนกลับมาห้าล้านภายในห้านาทีเลยอะฮะ
เอางี้ ตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวน้องมีเท่าไหร่
ผมก็มี ที่ขายมรดกได้ที่บ้าน แล้วก็ถ้ารวมจับเงินเก็บทั้งหมดเนี่ย ก็ประมาณแปดสิบล้านครับพี่
โอ้อีกนิดเดียวก็ร้อยล้านแล้วนี่ถ้าน้องลงร้อยล้านนะน้องก็จะได้กลับมาอีกห้าสิบล้านเลยนะ โอ้ น่าเสียดายอ่ะลองคิดดูสิ ว่า ภายในห้านาที น้องจะได้เพิ่มมาอีกตั้งห้าสิบล้านโอ้ พี่คิดแล้วยังขนลุกเลย
ได้เพียบเลยเว้ย
นี่พี่ชาติ พี่จะเอาบ้านไปค้ำกู้เงินยี่สิบล้านกับธนาคารเหรอ ไม่ได้นะพี่
แล้วแพงจะโวยวายทำไมเนี่ย พี่ก็จะเอาเงินยี่สิบล้านมาโปะกับแปดสิบล้านที่พี่มีอยู่มันจะได้ครบร้อยล้านพี่จะได้เอาเอาไปลงทุนไง
พี่จะบ้าเหรอ เงินต้องร้อยล้านเลยนะ พี่คิดดูดีๆ
พี่คิดดีแล้วแพงพี่ไม่ได้โง่นะ ร้อยล้านแล้วไงอ่ะ คือไม่ถึงห้านาทีอ่ะ พี่ก็ได้เงินปันผลกลับมาห้าสิบล้านแล้วแพงกลัวอะไร
ก็กลัวพี่เสียรู้ โดนหลอกจะหมดตัวไง พี่ไม่สงสัยบ้างเหรอ เทรดทองคำบ้าบออะไร ได้เงินห้าสิบล้านภายในห้านาทีอ่ะ มันไม่น่าสงสัยไปหน่อยเหรอพี่
คือแพงจะสงสัยอะไรนักหนาล่ะ แพงก็เห็นแล้วไม่ใช่หรอ ว่ามันถอนออกมาได้จริงๆอ่ะ
แล้วพี่ก็เชื่อเนี่ยนะ พี่โอนเงินไปร้อยล้าน แต่ถอนได้แค่ครึ่งเดียว พี่คิดว่ามันคุ้มจริงๆเหรอ
แต่ไอ้ที่ครึ่งหนึ่งที่ถอนออกมาเนี่ย มันเป็นเงินกำไรนะ ส่วนทุนน่ะมันก็ยังอยู่ในบัญชีเทรดเหมือนเดิม
หรอ ถ้ามันอยู่เหมือนเดิมอ่ะ พี่ก็ลองถอนออกมาดูดิ
เฮ้ยไม่ได้ พี่รวยบอกว่าให้เก็บไว้ในบัญชีสักปีนึงก่อนแล้วค่อยถอนไม่งั้นบัญชีมันจะไม่มีความน่าเชื่อถือนะ
เอางี้ไหมพี่ ฉันมีนักลงทุนที่รู้จักอยู่คนนึง ไว้ใจได้ เดี๋ยวฉันโทรถามให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย
ทำไมอ่ะพี่
ก็พี่รวยบอกว่า ห้ามบอกใครเด็ดขาด เทรดตัวเนี้ย มีนักลงทุนแค่ไม่กี่คนหรอกที่รู้อ่ะเราจะรวยกันลับๆ
รวยลับๆบ้าบออะไรกันพี่ ทำไมพี่โง่แบบนี้เนี่ย
นี่แพง แพงกล้าด่าพี่ว่าโง่เลยเหรอ แพงนั่นแหละที่โง่และอวดฉลาด จบแค่ม หกอ่ะอย่ามาอวดดีสอนคนจบปริญญาอย่างพี่นะ คนเราอ่ะ จะรวยก็มาขัดลาภอยู่ได้ นี่ถ้าแพงอยากช่วยพี่นะ ช่วยหุบปากแล้วก็อยู่เงียบๆดีกว่า นี่ ที่พี่ทำแบบเนี้ย เพื่อให้เราอยู่สุขสบายนะแพง
แต่เราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกันนะพี่ ปกติเราก็อยู่สุขสบายกันอยู่แล้ว มีเงินใช้มากพอ
แพง แพงเลิกพูดอะไรที่มันไม่เป็นมงคลได้ไหม คนเราอะรวยแล้วรวยอีกมันจะผิดตรงไหนของแบบนี้มันอยู่ที่โชคลาภวาสนานะแพง
หรอ งั้นก็ระวังนะพี่ โลภมาก ลาภจะหาย
เลิกพูดได้ไหมแพง ถ้าไม่ช่วยอะไรพี่นะ ก็เชิญออกไปได้แล้ว อย่ามาพูดอะไรที่มันไม่เข้าหูพี่ได้ปะ
ได้พี่เอาเลยอยากทำอะไรก็ทำจะให้ฉันขายที่ที่บ้านนอกมาช่วยพี่ด้วยเลยไหมล่ะ เอาเลย
โทรหาพี่รวยดีกว่า ฮัลโหลครับพี่รวย ผมหาเงินร้อยล้านได้แล้วนะครับพี่
เฮ้ยถามจริง น้องไปหามาได้ไงอ่ะ
ผมจะเอาบ้านไปยื่นกู้ธนาคารนะครับ งานเนี้ยผมทุ่มเต็มที่นะครับพี่เพื่อเงินห้าสิบล้าน
โอ้โห น้องนี่ใจเด็ดจริงๆเลย นี่แหละน้องนิสัยคนรวยนะมันก็ต้องใจเด็ดแบบนี้แหละ <laughs>
ครับพี่ <laughs> งานเนี้ยเราจะรวยไปด้วยกันนะครับ
พี่ชาติ พี่คิดดีแล้วเหรอ
แพง เลิกพูดเรื่องนี้ได้แล้วนะ พี่คิดดีแล้ว ร้อยล้าน
โอนเงินไปแล้วร้อยล้าน ทีนี้ก็รอแค่ห้านาที แล้วก็ถอนเงินออกมาจำนวนห้าสิบล้านบาท เฮ้ยครบห้านาทีแล้วแพงคอยดู พี่จะพิสูจน์ให้เห็นว่ามันสามารถถอนออกมาได้จริงๆ เงิน เฮ้ย เฮ้ย ทำไมไม่ได้อะ
อะไร เกิดอะไรขึ้นนะพี่
ถอนถอนถอนออกมาไม่ได้อะ
นั่นไงพี่ ฉันว่าแล้วเชียว ฉันเตือนพี่แล้วใช่ไหม เป็นไงล่ะ หมดตัวไหมล่ะทีเนี้ย
แพงแพงใจเย็นๆก่อนนะ
โอ้ย
คือระบบมันอาจจะขัดข้องก็ได้ แพงอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปเลย พี่โทรหาพี่รวยก่อน ฮัลโหลพี่รวยคือผมโอนเงินเข้าไปแล้วร้อยล้านนะพี่ทำไมผมถอนดอกเบี้ยออกมาไม่ได้อะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ นั่นใครพูดครับ
ผมชาติไงพี่แล้วแล้วนั่นใครพูดล่ะครับน่ะ
สวัสดีครับคุณชาติ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดเบอร์นี้ไว้เป็นของกลาง เพื่อติดต่อกับผู้เสียหาย คุณชาติคงจะเป็นผู้เสียหายอีกราย ที่โดนแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้หลอกสินะครับ
อะไรแก๊งแก๊งมิจฉาชีพเหรอครับมันมันหมายความว่าไงครับคุณตำรวจ
ก็คนที่หลอกคุณให้ลงทุนนะครับ ความจริงแล้วพวกนี้ทำงานเป็นแก๊ง ตอนนี้คนร้ายได้เชิดเงินหนีไปเกือบพันล้านแล้วนะครับ มีผู้เสียหายมาร้องเรียนหลายคนแล้วนะครับ
เฮ้ย เอ้ย มัน มัน ไม่ไม่จริงใช่ไหมครับ ผมผมโดนหลอกเหรอครับคุณตำรวจ
จริงครับ ตอนนี้ทางตำรวจยังจับกุมคนร้ายไม่ได้ ยังไงรบกวนคุณชาติมาให้ปากคำที่โรงพักก่อนนะครับ
โถ่ไอ้ ไอ้รวยไอ้สารเลวมึงหลอกกู
โอ๊ย ฉันว่าแล้วเชียวว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย ฉันเตือนพี่แล้ว ถ้าพี่ฟังฉันอะพี่คงไม่หมดตัวแบบนี้หรอก โอ๊ย ทำไงอะทีเนี้ย
โอ้ยเงินร้อยล้านหามาทั้งชีวิตอะ หายไปแค่ห้านาทีเนี่ยนะ กูจะบ้าตาย
ไม่เป็นไรนะพี่ ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ เรายังพอมีที่นาอยู่ที่บ้านนอกนะ เดี๋ยวเรากลับไปเริ่มต้นใหม่ด้วยกันก็ได้ ยังไม่สายนะพี่นะ แต่ฉันอยากให้พี่จำให้เป็นบทเรียนอยู่อย่างหนึ่งคือ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะพี่ ไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณนะแพง พี่ พี่ขอโทษ พี่ไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นพี่ พี่พี่ขอโทษนะแพง
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเรากลับไปเริ่มต้นกันใหม่ที่บ้านนอกเนาะ
บ้านฉัน บ้านที่เก็บเงินมาทั้งชีวิต กว่าจะได้มา
ทำใจยอมรับความจริงได้แล้วนะพี่ อะไรที่มันเสียไปแล้วอ่ะ ก็ให้มันเสียไป
เพราะความโลภที่ไม่รู้จักพอของพี่แท้ๆ พี่สัญญานะแพง ว่าพี่จะเอาบ้านหลังนี้กลับมาให้ได้
ไปพี่ กลับไปทำไร่ทำนากัน เริ่มเก็บหอมรอมริบกันใหม่เนาะ ไป